วิธีเพิ่มสาขาและผู้จัดการสาขาช่วยจัดการร้านค้าครบครัน เปิดร้านสาขาแรกในแอป Robinhood Shop แล้ว หากต้องการเพิ่มสาขาอื่นๆ สามารถทำได้เลย แค่ล็อกอินใช้งานเว็บไซต์สำหรับร้านค้า Robinhood Shop กรอก Username โดยใช้อีเมลที่ลงทะเบียนเปิดร้านครั้งแรกกับแอป Robinhood Shop และ Password ล่าสุด จากนั้นกดเข้าสู่ระบบ เลือกจัดการสาขา จะแสดงข้อมูลสาขาแรกซึ่งเป็นสาขาหลัก โดยดึงข้อมูลอัตโนมัติจากการสมัครครั้งแรก จากนั้นกดเพิ่มข้อมูลสาขา กรอกชื่อสาขา กรอกรหัสสาขา ถ้ามี กดเลือกภาพเพื่อเพิ่มรูปอาหารแนะนำของร้าน รูปที่ใช้ต้องไม่เข้าข่ายการละเมิดลิขสิทธิ์ประเภทไฟล์ JPG JPEG หรือ PNG เท่านั้น ขนาด 640 x 640 พิกเซล และความละเอียดไม่เกิน 3 เมกะไบต์ กรอกคำอธิบายสาขาถ้ามี เช่น จุดขายของร้าน การการันตีความอร่อย กรอกเบอร์โทรสาขา 9 หรือ 10 หลัก กรอกที่อยู่สาขา กรอกจุดสังเกตที่ตั้งสาขา ถ้ามี กดสัญลักษณ์ปักหมุดเพื่อเปิด Google Map เลื่อนหมุดให้ตรงที่อยู่ของร้านค้ากดเลือก จากนั้นระบบจะแสดงตำแหน่งละติจูดและลองติจูด เลือกวันและเวลาเปิดทำการของสาขา เลื่อนเปิด ปิด วันเปิดทำการ ระบุเวลาเปิด ปิดของสาขา ตั้งสถานะร้านค้า เลื่อน เปิดทำการ พร้อมขาย จากนั้นกดเพิ่ม แค่นี้ก็สามารถเพิ่มสาขาในระบบได้แล้ว สำหรับการแก้ไขข้อมูลสาขา สามารถทำได้โดยไปที่หน้าแรก เลือกจัดการสาขา กดสัญลักษณ์ปากกาและแก้ไขข้อมูลที่ต้องการ หลังจากเพิ่มสาขาใหม่แล้ว ร้านค้าต้องสร้างบัญชีผู้จัดการสาขาเพิ่มทุกครั้ง เพื่อทำหน้าที่ดูแลและจัดการสาขานั้นๆ โดยจัดทำอีเมลใหม่สำหรับผู้จัดการสาขาที่แตกต่างจากอีเมลเจ้าของร้าน และเพิ่มข้อมูลผู้จัดการสาขาในระบบตามขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ เข้าสู่หน้าแรก กดผู้จัดการสาขา กดเพิ่มผู้จัดการสาขา เลือกสาขาโดยพิมพ์ชื่อหรือเลือกจากรายชื่อที่แสดงอัตโนมัติ กรอกชื่อและนามสกุลผู้จัดการสาขา กรอกเบอร์โทรสาขาหรือเบอร์ติดต่อผู้จัดการสาขา กรอกอีเมลของผู้จัดการสาขา ตั้งสถานะผู้ใช้เป็นเปิดการใช้งาน กดเพิ่ม แค่นี้ก็เพิ่มผู้จัดการสาขาสำเร็จ จากนั้นระบบจะส่งอีเมลแจ้ง password ให้ผู้จัดการสาขาสำหรับล็อกอินใช้งานแอป Robinhood Shop ผู้จัดการสาขาสามารถดาวน์โหลดแอป Robinhood Shop iOS เวอร์ชัน 10.0.0 ขึ้นไป Android เวอร์ชัน 6.0 ขึ้นไป ได้ที่ App Store หรือ Google Play หลังจากดาวน์โหลดแอปแล้ว ผู้จัดการสาขาต้องล็อกอินเข้าใช้งานครั้งแรก กรอก Username โดยใช้อีเมลผู้จัดการสาขาที่ลงทะเบียนไว้ และ password ที่ได้รับทางอีเมล ตั้ง password ใหม่และกดตั้งรหัสผ่าน ตั้งรหัสใหม่สำเร็จ กดเข้าสู่ระบบ ล็อกอินแอปด้วยรหัสผ่านใหม่ กดถัดไป แค่นี้ผู้จัดการสาขาก็สามารถจัดการเมนูและออเดอร์ต่างๆในสาขาได้ง่ายๆ ด้วยมือถือ สะดวก ง่าย จัดการได้ทุกสาขา